สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้และในคลิปนี้เหมือนเดิมนะอยู่กันในแอปหมากรุกไทย ขั้นเทพนะหรือม้าโยงขวาขั้นเทพของเรา เจอกับคู่ต่อสู้เรทคะแนนแต่จะไม่เยอะมากนะแต่ว่า ทำไมเขาเปิดหมากเป๊ะอย่างนี้เนี่ย ม้าโยงขวา โอ้น่าจะได้สู้กันรูปแบบม้าโยงขวาเต็มทรงนะครับ แต่นี้ดูแล้วอาจจะไม่เต็มทรงเท่าไหร่นะฝ่ายตรงข้ามอาจจะแบบดริฟท์ขุนหลบที่ตำแหน่งคอควายสอง ถ้าเป็นแบบนี้นะคือเขาต้องการที่จะโจมตี ตรงกลางกระดานของเรานะ เพื่อนๆอย่าไปหลงกลนะเนี่ยเราก็จะเดินเฮ้ย ก็เดินอะไรเนี่ยก็เดินสามเบี้ย เอาเลยดีไหม ถ้ารู้ว่าจะเดินสามเบี้ยแบบนี้นะผมไม่หลบขุนหรอกคุณ user ห้าสี่เก้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดโอ้ไม่ไม่หลบหรอกนี่ผมจะเดินอย่างนี้นี่ อันนี้เป็นวิธีการแก้แบบสมัยโบราณโบราณนะครับที่เขา เขาก็ทำทรงทำเซียนกันมานะ หมากขาวกิน หมากขาวกินตานี้ ใช้ม้ากินดีไหมเนี่ย เอาตัวอะไรกินดีอะ ถ้าเบี้ยกินเขาก็จะแทงสูงเข้ามาใช่ไหม เอาม้ากินดีกว่า <laughs> เอออุตริเอาม้ากินดีกว่าเอ้ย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 ใช้ได้นะใช้ได้เอาเนี่ยอ่ะเอายังไงอ่ะ โอ้ ผมเอาจริงๆผมก็จำไม่ได้นะแต่เหมือนผมเคยเรียนกับ พี่หนูเทพมาพี่หนูเทพบอกเอาม้ากินน่ะ คือถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขารู้สึกเขาจะเอาเอาตัวอะไรกินว่าเอาเอาไอ้ตัวนี้กินอ่ะไอ้อะไรนะ เขาจะเอาเบี้ยกินใช่ไหมแล้วก็จะโดนแทงสูงอะไรเงี้ย แต่ผมไปเรียนกับพี่หนูเทพมาไงรู้เยอะไงทำเซียนนะเหมือนเรียนมาเงี้ย เราแบบสนิดนึงนะเอาม้าหวดลุกไปเลยดีไหม ตุ้มอะไรเงี้ย หรือว่าจะทิ่ม ทิ่มโอ้ทิ่มตัวไหนไม่ได้สักตัว ทิ่มเบี้ยใส่เขาเบี้ยกินเขาถอยม้า เราขึ้นโคน ผมมองไม่เห็นตาเบสมูฟเลยมันมันละลานตาหมดเลยวะ รุกรุกไปก่อนแล้วกันด้วยความมั่วนิ่ม เอ้าฝ่ายตรงข้ามมั่วตอบ เห็นแล้วมั่วมั่วมาเขาก็มั่วกลับไม่โกงว่ะทุกคน ต่างฝ่ายต่างมั่วเนี่ย จริงๆผมเซนส์ผมยังคิดว่ามันน่าจะเป็นเดินตัวอื่นด้วยซ้ำไม่เป็นไรตานี้เราเราไปแล้วเราหมานหมานแล้วขอหมานหมานก่อนทีนึงอะ โอ้ไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว ทิมเบี้ยผูก เขาเดินตัวนี้มา ผมว่านะจากประสบการณ์การเล่นหมากรุกของผมเลยนะ ให้เราเดินขุนนะ ผมคิดว่าเราน่าจะเดินขุน แล้วก็เดินขุนอีกสักทีหนึ่งไม่เอาดีกว่า เดินอะไรดี ขุนก็ได้อะขุนนี้สักที เขาจะทิ่มเบี้ยลงมาแล้ว เดินโคนมารับครับ ผมว่านะถ้าเป็นสีขาวผมอาจจะเปิดโคนตัวบนว่ะแล้วก็แบบกดโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะเอาไม่โจมตีด้วยฝ่ายตรงข้ามผมว่าทีเดินเขาช้าๆแปลกๆนะเนี่ย ดูเหมือนเขาจะ รออะไรอยู่นะ เขี่ยไหมเอาม้าไปเขี่ยเดี๋ยวก่อน ก่อนจะเอาม้าไปเขี่ยนี่เอาเรือมาผูกก่อนเขาต้องเดินโคนละเฮ้ย บ้าไปแล้ว เดินงี้ก็แพ้ดิ เสร็จเลยจบเลย ได้เบี้ยคู่ครับ โอ้สวยมากครับสวยงามตามท้องเรื่องคือทีนี้ผมว่าสีขาวหนักแล้วสีสีขาวไม่น่ารอดแล้วครับเกมนี้ เกมนี้ไม่น่ารอดแล้วเจอเบี้ยคู่ชูชื่นแบบนี้ ลุก ก็กินนะฮะ จับเรือรอเลยกินครับ จับเรืออีกลำเลยจับเรือรอเลย เอ้าชิป อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ แล้วก็กินลูดด้านบนครับ ลูดอีกครับ ตอนนี้เป็นต่อเป็นต่อเรือลำหนึ่ง เอ้าชิเอ้ยเมื่อกี้ผมผมจับเบี้ยไม่เหรอแต่ไม่เป็นไรหมากมีเยอะ หมากเรามีเยอะนะไม่เป็นไร มีมั่วนิดมั่วหน่อยนะทิมบล็อกไป มั่วนิดมั่วหน่อยไม่เป็นไรหมากเราเยอะเยอะมาก ฝ่ายตรงข้ามก็นี่ละ ฝ่ายตรงข้ามก็เริ่มโยนแล้ว เริ่มโยนมาแล้วเราก็ไม่เป็นไรนะเราก็เหมือนเดิมเราก็เป็นคนของเราแบบไหนเราก็เดินแบบนั้นฮะ กิน โอ้โหฝ่ายตรงข้าม แบบนี้เรียกยอมหรือเปล่า บี้กินเบี้ยเขาดีกว่า กินไม่อับนะ ต้องระวังนะเนี่ยหมากแบบนี้ ไอ้หมากแบบนี้นี่ตาแบบนี้นี่อับมาเยอะต่อเยอะแล้ว ลุก ลุกจน กดเจอเซียนว่ะ เจอมือระดับพันหกเนี่ย โอ้เดินไวเนี่ย โอ้ไวจังเลยอ่ะ โอ้โหเหมือนเหมือนเขามีแต้มมีล็อกของเขาอยู่แล้วอ่ะ ดูสิครับเพื่อนๆเขาเดินไวมากเนี่ย ผมนึกว่าผมเล่นเกมสามนาทีอยู่เนี่ย <laughs> ไวเลยเบอร์นี้วะเนี่ย ดูจังหวะการเดินเขาเขาค่อนข้างไวมากเลยเนี่ย คุณ จอห์นโจลี่จอห์นโจจี้ ใช้เรือมากดตรงกลางกระดานเป็นเรือของพี่หนูเทพ ไม่สนใจนะผมเดินขุนขึ้นด้านนอก ดูเหมือนเขาจะรู้นะว่าการแปรขบวน อาจจะไม่ work เท่าไหร่เขาก็เลยแบบเล่นวิธีการนี้นะ เราจะแปรขบวนยังไงดี เอาเรือมากดดีไหมเรือมากดเขาดีกว่า โอ้โหดูดิดูเขาเขาเล่นกันงี้ก็ไม่ต้องเล่นนะเดินเดินกันไป ตานี้กันนะ กดอัดกันไปอะ ผมผมไม่หนีขุนละผมเป็นหมากแบบ สายพระเจ้าตาก <laughs> ไม่หนีไม่นงไม่หนีมาละ บุกไปซื่อๆเลยกันนะ บุกทะลุทะลวงเข้าไปซื่อๆ ถ้าผมทิ่มเบี้ยเขาจะเอาเม็ดกิน ถ้าผมเอาเม็ดกิน นะ ทิ่มดิ ทำไมจะไม่ทิ่มอ่ะทิ่มอยู่แล้ว ถ้าเขาถ้าเขาเม็ดกินเราเม็ดกินถ้าเขาม้ากินเราม้ากินโอเคได้อยู่ deal work ตอนนี้เราต้องกินเขาไหมอ่ะกินเขา หรือไม่กินดีวะ กินทำทางเม็ดแล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ขุนขึ้นมานะใช้ขุน footwork ขึ้นมาถ้าเกิดเขาปักโคนลงมารุกเราก็เอาโคนกินสาดเข้าไปเลยครับแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่นะแต่ถ้าเป็นตำแหน่งนี้ผมว่านะจากประสบการณ์การเดินหมากรุกกว่า ยี่สิบ ปีของผม ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นเม็ด น่าต้องเม็ดที่ที่ทะลุทะลวงเข้าไป ลุกแบบนี้ถอย โอ้ ดูแล้ว ผมพูดตามตรงนะเกมนี้มันมัน มันปักธงมาเลยว่าเกมนี้มันตึงอ่ะ <laughs> พันหกเจอพันหก อืม ไม่ได้เล่นกับพวกแต้มพันหก แบบเดียวกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ส่วนใหญ่สูงสุดที่เจอพันห้านะ ตึงว่ะ ตึงแต่ว่าเราน่าจะได้เปรียบแล้วแหละนะน่าจะน่าจะเริ่มแบบใช้คำว่าเริ่มดูดีนะครับดูดีกว่าใช้แบบศัพท์หมากรุกเลย เอาเวรกรรม ชนะเฉยก็ยอมเลยทุกคน สงสัยเราอาจจะอาจจะแก้ดีเกินอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่เอาว่าจริงๆผมว่ามันก็น่าจะเป็นต่อแล้วดูดีดูดีกว่าแต่ถ้าถามแบบ คนอื่นเขาน่าจะบอกเป็นต่อชนะละนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมอุดหนุนหนังสือด้วยนะคู่มือหมากรุกไทยม้าโยงขวาปะทะม้าเทียบเบี้ยคู่กลาง นะเล่มละห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ